สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม K1440 นะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox กับ map Dead sewers กันอีกครั้งนะครับผมท่อไม้หรือท่อน้ำมรณะนั่นเองโอ้โหคงติดว่า ผมได้ซื้อคลาสใหม่มานะครับหลังจากเล่นแต่ไม่ผ่าน ซึ่งผมก็หาเจ้าชีตนี่แหละครับผมก็ได้มาซื้อคนตัดฟืนนะครับซึ่งเจ้าคนตัดไม้หรือคนตัดฟืนเนี่ย มันเริ่มต้นเกมนะครับด้วยขวานคมนะครับและจะโจมตี ไวขึ้น 30% นะครับด้วยอาวุธระยะประชิดนี่แหละครับความสามารถของเขาเจ้าคนตัดฟืนหรือคนตัดไม้นั่นเอง ซึ่งในครั้งนี้นะครับผมก็จะมาเล่นให้ผ่านในโหมดคลาสสิกนะครับเพราะเราคงไม่ไปบ้าเล่นโหมดแบบ โหมด Escort หรือโหมด Professor ซึ่งมันจะมีหนวดปลาหมึกโอ้โหน่ากลัวนะครับเห็นแบบนี้ เอาก็เล่นแล้วนี่ นี่ไงครับไปเรามาเล่นคนเดียวนะครับ นี่ครับหนึ่งคนเอาเริ่มกันเลยนะครับ เพราะว่าเราเป็น lumberjack นะครับคนตัดไม้โอ้มันยังเดินต่อไปได้เหรอเพิ่งรู้นะครับน้ำก็เขียวเน่าก็เน่า ใช่ครับเราใส่ช่าง ตัดไม้นะครับจะว่าไปผมสุ่มได้ของดีด้วยนะผมได้ปืนนะครับซึ่งถ้าเราเปิดกล่องอยู่ข้างๆเราจะได้ของด้วยนะ นี่ไงขวานสึกกร่อนเดี๋ยวผมเป็น lumberjack นี่ โอ้นี่ไงครับขวานแหลมนี่ไงนี่ไงขวานแหลม เดี๋ยว รอมันโหลดนะครับ skip ครับ โอเคได้แล้วนะครับนี่คือขวานแหลมของเราขวานสึกกร่อนผมก็จะเก็บไว้ไกลๆเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้โหดนี่ขวานแหลม ขวานคมนั่นเองขวานคมโอเคครับนี่คือกล่องของเรานะครับเปิดดูว่าเราจะได้อะไร ซึ่งเราได้ปืนนะครับ นี่ไงปืนลูกซอง เลือกเลยนะครับเพราะว่ามันน่าจะคมน่าดูโอ้โห30กระสุน ปืนลูกโม่ก็ไม่อยากใช้เท่าไหร่ครับเนี่ยคือแบบของก็ดีนะ แต่ถ้าไม่ใช้มันก็เสียดายแย่นะสิครับพกเป็นปืนสำรองดีกว่านะ ก็เก็บไว้ท้ายๆนั่นแหละครับขวานแหลมกล่องปฐมพยาบาลปืนลูกซองผ้าพันแผล กล่องปฐมพยาบาลจะเหมือนน้ำมันงูเลยครับในเดทเรล ในรางรถไฟมรณะก็มันคือน้ำมันงูนี่ครับท่อทองคำ ลากไปเลยนะ เดี๋ยวลากซิ โอเคกว่าจะลากได้นะครับอุ้ยว่าแต่เขาเป็นหนูนะครับเขาเป็นหนู หนูมาขายของนั่นเองแล้วผมก็ได้เงินมา80เหรียญเราต้องซื้อถ่านนะครับ ซึ่งเรามีอาวุธมากพอแล้วนะถ้าพูดถึงเนี่ย เอาซื้อมาสัก2ก้อนเลยแล้วกัน แต่สิ่งที่มันน่ากลัวมันไม่ใช่ถ่านนะสิครับสิ่งที่มันน่ากลัวโอ้ลูกซอง2นัดเหรอเท่ดีนะครับเนี่ยโอเคครับเราเก็บเข้า เอาไปทำอะไรเหรอครับหนังสือพิมพ์พวกนี้ก็เอาไปสร้างที่ป้องกันเรือนะครับ เอาไปป้องกันตรงส่วนท้ายนะครับเนี่ยแล้วเราก็จะซื้อลวดหนามกับสังกะสีไปด้วยเงินพอไหมล่ะเองถึงว่างั้นโอ้ยกับดักหมีก็น่าซื้อนะครับมันไม่หนีบเรานะ โอเคครับปรากฏว่าเราซื้อได้แค่สายเคเบิลหรือก็คือลวดหนามนั่นเองครับดังนั้นเก็บเข้าไปเลย ดังนั้นเราจะตกแต่งเรือนะครับ ดังนั้นเพื่อเป็นการประหยัดเวลา skip ครับผม skip ครับ นี่แหละครับ เราก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะ ซึ่งเราก็ได้แล้วนี่ครับหนังสือพิมพ์ก็ประมาณว่าเรื่องราวในท่อน้ำนะครับ โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันก็นำมาขึ้นครับว่าหนังสือพิมพ์นะครับ ทำให้ปลาพวกนี้มันกลายพันธุ์ต้องมีสักอย่างเลยครับ โอเค ใส่ถ่านเข้าไปนะครับ จำได้ว่าเขาอัปเดตให้มันใส่ง่ายขึ้นนะครับ เอาเลย แบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ เนี่ย โอเคครับ เดินทางกันเลยฟูนเราไม่ปืนเราไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะครับ ยิ่ง นี่ไงครับ ลูกซองอย่างดี <laughs> เฮ้ยทำไมขับไวจัง อ๋อ มันก็ไม่ไหวนะครับ ปกติจอดก่อนครับ แวะก่อนแวะก่อน มาถึงก็แวะเลยนะครับ เพิ่งออกจากเมืองเอง และปรากฏว่าบ้านกระดาษนี่มีอะไรไหม แน่นอนครับว่ามันทำจากกระดาษ โอ้โห ตัวไรนี่ เอ้ย นัดเดียวตายเลยเหรอ เจ้ามือหลอกนะครับ เจ้ามนุษย์ปลา รองเท้าแตะ แล้วก็เศษไฟนะครับ ขายได้นะครับ ขยะอย่างไม่ได้ก็5 เหรียญ ค่ำหรือยังเนี่ย ผมก็ไม่รู้ครับว่ามืดหรือยัง แต่ว่าของมีค่าพวกนี้มันก็ไม่มีค่าเท่าไหร่หรอกครับ แต่ผมก็เก็บไปขายได้ ดังนั้นผมจะกลับมาที่ตอนที่ผมจะไปบุกฐานหรือเกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้นนะครับผม skip ครับ พูดไม่ทันขาดคำเรามาถึงออกจากบ้านกระดาษมาได้แป๊บเดียวนะครับ แล้วก็มาเจอเจ้ามือหลอกอีกแล้ว แล้วก็โป้งตามระเบียบนะครับ ไปเป็นฟืนซะ เลยเหมือนว่าข้างบนจะมีอะไรสักอย่างนะครับ เพราะตรงนี้มันชอบมีของอ้อโห ปืนลูกซองเหมือนกัน อุ้ย Molotov cocktail เดี๋ยว Molotov ใช่ไหม เลือกเลยครับ เอาเป็นอาวุธเลย ไม้ขยะก็เป็นน้ำมันได้นะครับท่อระบายน้ำนี่คือมัน เศษขยะ เศษเหล็กนะครับ ก็มีค่านะมันขายได้ ทุกอย่างเราก็พยายามใช้ให้มันคุ้มค่านั่นแหละครับ แต่ว่าไปเราเดินสำรวจบนท่อนี้มันมีอะไรไหมข้างบน โอ้กล่องพยาบาลไม่ใช่วิธีผ้าพันแผลนะครับ เราเอาเข้าตัวได้เลยนะอันนี้ อ๋อนี่ไงเอาเลยใช้คำว่าเลือกครับ โอเคครับ ผมคงไม่แวะอะไรแล้วล่ะ ได้เยอะละ แค่ปืนลูกซองกระบอกเดียวก็น่าจะเคลียร์เกมได้แล้วนะครับเนี่ย แต่แน่นอนยิ่งเราไปไกลเนี่ยมันยิ่งเจออะไรที่น่ากลัวนะสิครับ นี่ไง อันนี้ก็เชื่อม ไปนะครับ โอเคครับ เดินทางกันเลย skip ครับ และมาได้เพียง1 กิโลเราก็จะเจอเจ้านี่กับบ้านสับปะรดนะครับ ดังนั้นผมเบรกก่อนผมจะมาตัดหนวดปลาหมึกกัน อ๋อมันไม่ได้แยกนะครับ มันเชื่อมอยู่ ตัดครับ ตัดออกตัดออก แนะนำนะครับ อย่าไปเหยียบสะอันนี้เคมีนะ เราเสียเลือดได้เหมือนกัน โอ้ เจ้านี่นี่เองไอ้เจ้าปลาหมึกตีเรานะครับเนี่ย อ๋อ ขวานก็ได้ครับ ขวานคมฟัน2 ทีก็ตาย มันคือปลาหมึกกับ เจ้ามนุษย์ปลานะครับ เจ้ามือหลอกเป็นมนุษย์ปลาโอ้นี่ไงลูกซองแดงที่เราใช้อยู่พอดีเลือกเลยครับ ฝาท่อระบายน้ำทำไมมันเจอแต่ขยะจังนี่ครับ โอ้ถังเศษเหล็กอีกแล้ว คือไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้ใช่ไหมโอ้ค่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวมนุษย์ปลามาตีเราแน่ๆ ผมแนะนำว่าเราอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆดีกว่านะ เดี๋ยวขอลากป้องกันรถไฟหน่อย ไม่ป้องกันเรือสิ โอเคนะครับ อย่างน้อยก็ช่วยถ่วงศัตรูได้ เชื่อม โอเคครับ เดินทางกันเลย ไปแกก็ไปเป็นศพเป็นพลังงานซะโอ้ยมาตีอะไรเนี่ยน่ารำคาญจังเนี่ย ไปเลยไปเลย โอเคครับเดินทางกันต่อเราจะกลับมาอีกทีตอนที่ถึงเมืองแล้วกันนะครับผม skip ครับ และแล้วเราก็ถึงเมืองแล้วนะครับคือตอนกลางคืนเราเดินทางนะครับวิธีเล่นของผม ปรากฏว่าเชื้อเพลิงหมดพอดีนะครับไม่เป็นไรเรามีเยอะเลย นี่ขายไม่ได้ใช่ไหม เอา โอ้ยปืนลูกซองกดเลือกดีกว่าครับเอาเป็นลูกซองสำรอง แล้วมี double ลูกซองด้วยนะครับอันนี้ก็ลูกซองแบบ12นัดโอ้โห กวนจังเจ้านี่ หาเรื่องใช่ไหมลูกซองนี้ยิงไม่แม่นนะครับเอาลูกซองนี้ดีกว่า อุ้ยอันนี้มันกระจายนะครับแต่น่าจะระยะใกล้นะโอเคครับใส่ศพไปแล้วก็ถือว่าเสร็จภารกิจของเราแล้วเราก็มาขายของกันใช้กระสุนไปเยอะเลยครับเพราะว่ายิงไม่โดนนั่นเองโอเคเบรกครับเบรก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  ไปลูกซองนี้ใช้ได้นะลูกซองนี้ไม่รู้ใช้ทำอะไรครับ แต่ผมลืมเก็บของนะครับพวกมนุษย์ปลามันจะไม่ชอบหนูนะ อ๋อแน่เลยครับว่าปุ่มโยนเนี่ยน่าจะเป็นของ Molotov นะ ซึ่ง Molotov มันคือระเบิดเพลิง แน่ๆครับ ไม่เป็นไรครับแยกของไปขายก่อน มันคนจนเลย ก็ไม่แปลกหรอกครับเราจนมากเลยเรามีเงิน0 เหรียญ โดยที่เราเอาของขายก็แค่รองเท้าแตะเก่าๆแต่หนูพวกนี้เขาก็รับซื้อนะครับก็แปลกดีเหมือนกัน เจ้าหนูรับซื้อซะได้ 8 เหรียญ ของที่ไม่น่าซื้อนะครับ8 เหรียญ8 เหรียญ8 เหรียญแล้วก็8 เหรียญนะครับผมได้ทั้งหมด32 เหรียญ ก็ไม่แปลกหรอกครับเราไม่ได้ปล้นอะไรเลยไม่ได้ขโมยด้วย มาดูป้ายหน้าดีกว่าครับว่าจะเจออะไรเนาะ ฐานก็เก็บครับเก็บแล้วเรามาเอาหนังสือพิมพ์ดีกว่านะ มันน่าจะช่วยได้เยอะเลย โอเคครับผมจะเก็บหนังสือพิมพ์ไปแล้วกันนะ โอ้ยไม่อยากนั่งเลยทำไมต้องมานั่งเนี่ยเราแค่แตะเก้าอี้เฉยๆเราก็นั่งนะครับเนี่ยมานั่งพวกนี้ ไป เราไม่ต้องซื้ออะไรหรอกครับช่วงต้นเกมมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ลูกซอง10 นัดกับโอ้เรามีกระสุนแค่10 นัดนะครับในลำเพลิงเนี่ยแย่จัง ให้เดานะลูกซองนี้น่าจะเป็นของ เรามีลูกซองแดงใช่ไหมครับโอ้ยนี่อะไรเนี่ย เครื่องโยนไฟนะครับอันนี้เครื่องพ่นไฟแน่เลยอันนี้ก็ปืนหอกนะครับผมเพิ่งสังเกตนี่ไงลูกซอง100 เหรียญแต่ที่ผมใช้อยู่ก็คือลูกซอง75เอ๊ะมันยิงแรงกว่านะมันไม่แม่นแต่มันยิงแรงนะผมว่า แรงมากเลยนะครับลูกซองนี้ไปเดินทางกันเลยครับผม ไม่แตก เดี๋ยวไม่ตกแต่งเรือก่อนเหรอ โอเคครับ skip ครับ ไปครับเดินทางกันเลยระหว่างนี้ผมก็จะ ปล้นนะครับทั้งปล้นทั้งอะไรก็ทำได้หลายอย่างเลยครับเพราะว่าเรามีลูกซองโหดนั่นเอง แต่ในจังหวะนี้ก็คงไม่มีอะไรให้ปล้นนะครับดังนั้นถ้าเป็นท่อระบายน้ำผมจะ skip ครับผม skip ครับ จะว่าไปคนนี้เขาก็ไม่ได้ด่าขายอะไรแพงหรอกครับเว้ยเดี๋ยวแวะจอดก่อนครับ พ่อค้าฉลามนี่นะเดี๋ยวพ่อค้าฉลามซื้อขายเป็ดยาง2ตัวนะครับโดยที่เขาจะให้อะไรสักอย่างแต่ผมไม่มีสักตัว ดังนั้น ไปต่อครับ โอ้เชื้อเพลิงก็จะหมดแล้วนะ อย่าบอกนะว่าเราต้องอยู่ในกลางคืนนี้จริงๆผมไม่ชอบเลยเวลากลางคืนหมดจริงๆแล้วนะครับเจริญแล้วโอเค ตั้งแต่เดินทางมายังไม่เจออะไรเลยนะครับไม่มีเชื้อเพลิงเจริญแล้วล่ะครับ skip ครับ โอเคครับทุกคนเปิดเวลาล่าได้แล้วเชื้อเพลิงกำลังจะมาหาเรา จากทั่วทุกสารทิศคืนนี้ไม่ใช่คืนที่น่ากลัวนะครับ จำไม่ผิดมันจะมีคืน Murloc คืนมนุษย์ฉลาม เราลื้อขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหม มันโง่นะครับดูๆแล้วโง่มากเลยดู เสียกระสุนอีกนะครับแบบนี้อ่ะมาอยู่นี่ หรือจะวิ่งวนทำไมว่ายากนักขวาน แหลมโอ้ยตีผมอยู่ได้เนี่ยไม่รู้เป็นอะไร ได้ dash Murloc มานะครับ dash Murloc พวก Murloc วิ่งไว โอเคครับ skip ครับ โอเคครับแล้วก็ได้เชื้อเพลิงไม่เยอะเท่าไหร่นะครับมันมีน้อยนั่นเองแต่ก็น่าจะพอเดินทางต่อจะไปถึงเมืองได้นะครับ เฮ้ยกว่าจะได้เดินนะครับเสียเลือดไปนิดหนึ่งครับแถมเผลอกดดื่มน้ำยาอีก ไม่เป็นไรครับเรายังเดินต่อไปได้นะผมเชื่อแบบนั้นเพราะผมใช้แต่ลูกซองกระบอกนี้จนกระสุนเหลือ49นัดเดี๋ยว49นัดสักเท่าไหร่มีทั้งหมด55นัดเลยนะครับเนี่ยเยอะอยู่นะ ไม่ปล้นก็ไม่ได้แล้วล่ะครับจังหวะนี้ เว้ยไม่แม่นเลย สมที่ว่ามันเป็นปืนราคา75เหรียญนะครับ อันนี้ก็ ใบพัดลม คือไม่มีของมีค่ากว่านี้ใช่ไหม ทำใจเลยครับดูๆแล้วเขาไม่น่าให้ของมีค่าเราเท่าไหร่นะ และยิ่งไปชั้นยิ่งไกลมันยิ่งของ ศัตรูยิ่งโหดของยิ่ง มีราคาขึ้นนะครับ เดี๋ยวของไม่มีราคาขึ้นหรอกศัตรูจะโหดขึ้นสิโอเคครับเดินทางกันต่อเลย พอดีมันก็ดึงดูดตาซะเหลือเกินนะครับดูครับบ้านแถว โอ้มันกระจายนั่นเอง แต่ระยะใกล้ไม่ได้มาตรฐานเลยนะ มี Murloc เยอะมากเลยครับแบบนี้ก็ดีเลยหวานหวานนี่แหละครับได้เชื้อเพลิงเหลือๆเลย ดังนั้นในระหว่างนี้ผมก็จะปล้นที่นี่นะครับถ้าเจออะไรสำคัญผมก็จะ กลับมาอีกทีนะครับผมดังนั้นผมจะ skip นะครับผม skip ครับ ทุกคนครับสิ่งนี้ช่างดูแปลกประหลาดยิ่งนักผมไม่เคยเห็นมันมาก่อนเลยมีเรือด้วย น่าจะเป็นปั๊มนะครับเนี่ย โอ้ไปยังเรือ เขามีบริการวับกับเรือด้วยเหรอต้องใช้เหรียญในเกมนะครับ เปลืองกระสุนนะเนี่ยแบบนี้ Murloc ธรรมดามันถึกครับ ในเรือนี้พอมีอะไรขายไหมผมก็จะขอเอาให้เต็มนะครับปรากฏว่าไม่มีมีแต่พวก Murloc นะครับ ยิงแนะนำยิงระยะใกล้ดีกว่าเอาลูกซองที่ยิงระยะไกลเอา นี่ครับนัดเดียวตาย ถ้าอันนี้น่าจะระยะไกล อันสองรูนี่น่าจะระยะใกล้ อ๋อนี่ไงแผ่นไม้ คือมีเท่านี้ใช่ไหมของก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่นะครับ ของแย่มากเลย โอ้โห ไม่มีอะไรเจ๋งกว่านี้ใช่ไหมเอา ไม่ตายอีก เอาตายดิ โอ้ย เจ้านี่ก็มาตีดีจังนะผมชอบเอาซะเลยนี่ โอเค เราได้เก้าอี้กลับ โอ้ย ผมคงต้องเก็บขวดไปแล้วล่ะครับ เก็บไปครับ ขวด แล้วก็เอาเก้าอี้ไปแทน ใบพัดลมก็น่าเอานะครับ แต่ว่าเราได้พอแล้วล่ะ นั่นครับเรือเรา เดี๋ยวแล้วเราก็ได้มาถึงเมืองที่2แล้วนะครับผม โอเค ซึ่งผมก็มีของให้ขายเยอะเลยนะ เพราะว่าทั้งเก้าอี้ทั้งอะไรผมก็เก้าอี้จะว่าไปเรามาเชื่อมแปะป้องกันเรือก็ได้นะ โอเคนะครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะ ผมได้ของเยอะ แล้วตอนนี้ก็มืดพอดี ขวดแก้วลูกเต๋า ส่วนใหญ่มันเป็นขยะเลยครับ แต่อย่างน้อยท่อนไม้มันก็ขายได้นะ ไม้กระดานนั่นแหละครับ อันนี้ขายไม่ได้ช่างมันครับ แต่ว่าได้รถได้เยอะเลยนะ ไหนจะได้เรืออีก 3-4 อันก็ไม่ได้แย่นะครับ ถือว่าเป็นการปล้นเล็กๆน้อยๆที่โอเคเลย ถึงรอบนี้จะไม่ค่อยเจออะไรที่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับ คือมันแบบ เอ้ย อย่าบอกนะว่าคืนนี้คือคืนมนุษย์ฉลาม แล้วปรากฏว่ามนุษย์ฉลามมันขายได้ซะด้วยสิ แล้วมันขายได้เท่าไหร่ 40 โอ้คืนแห่งความมั่งคั่งนะครับ เราจะรวยไปด้วยกันเลย รวยมากๆเลย แยก แยก แยกนะครับ เก้าอี้ไม่ต้องขาย เอ๊ะหรอก เก้าอี้เก็บไว้หน้าเรือนั่นแหละ ถามว่าผมจะซื้ออะไรเยอะไหมก็ซื้อแค่ลวดหนามมากันเรือไว้เท่านั้นแหละครับ เพราะว่า หลายๆอย่างมันก็ดีอยู่แล้วล่ะครับ อย่างเงินที่เรามีเล็กๆน้อยๆตอนนี้ก็ถือว่าพอใช้แล้วนะครับ ไหนมนุษย์ฉลามอีกศพมีหรือเปล่า ผมอยากได้ศพมนุษย์ฉลามน่ะ เสียงปืนนี่ผมรู้เลยตัวอะไรมานี่ไง มนุษย์ฉลามตาแดงนะครับ จากนั้นเราก็ต้องเดินทางแบบไม่สนโลกเลยก็ยังได้ครับ ต่อจากนั้น อันนี้ก็ใช้เชื่อมด้านข้างไปนะครับ แล้วก็ลวดหนามมาเชื่อมข้างหน้า แบบนี้เลยครับ ดังนั้นสกิปครับ ลืมดูเลยนะครับว่ามันมีน้ำยาความเร็วด้วย ซื้อไปใช้แล้วกันนะน้ำยาความเร็ว โอเคครับ เรามีน้ำยาเยอะเลย ซึ่งอะไรที่เป็นของใหม่มันก็จะขึ้นนะครับ กล่องปฐมพยาบาลนี่ผมจะซื้อไปสัก2กล่องแล้วกันนะ เพราะว่าดื่มไปปุ๊บมันจะเด้งเลือดไวขึ้นมากครับ กระสุนปืนก็คงไม่ต้องซื้อหรอกมั้งเยอะอยู่ เยอะเลยครับ มีปืนลูกโม่สำรองอยู่แล้วเราจะกลัวอะไร เพราะฉลามนะครับ ขอบคุณมนุษย์ฉลามมากเลยทำผมได้เงินเพิ่ม ซื้อเพิ่มแล้วกันนะครับ ฐาน2ก้อน โอเค แค่นี้เราก็มีเชื้อเพลิงเหลือใช้แล้วล่ะครับ เราก็จะเดินทางต่อได้ยาวๆ นี่คือเรือที่ตกแต่งเสร็จนะครับ ใครมาด้านหน้าปุ๊บ ถ้าไม่นั่งเก้าอี้ก็จะโดนหนามทิ่มจนตายเลยนะครับ หมายถึงพวกมนุษย์ปลานะครับ มนุษย์ปลาพวกนี้มันก็ดุระดับหนึ่งเลย แต่ว่ามันก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ เมื่อเทียบกับซอมบี้ในเดดเรล มนุษย์ปลาพวกนี้น่ารำคาญกว่า ถ้าเทียบความน่ารำคาญนะครับ แต่ใน Dead Rails มันก็คือซอมบี้นะครับ มันก็เลยบ้าสักนิดนึงโอเคครับ เดินทางกันยาวๆเลยนะครับผม skip ครับ ทุกคนครับ ตัวนี้ดูซิว่ามันน่าจะโดนนัดเดียว โอ้ มันไม่ตายนะครับ มนุษย์ปูมันถึกมากเลย มันคือเจ้าตัวมนุษย์ปูนะครับ เจ้าตัวมีกล้าม ซึ่งของในนี้ก็มีเอ้ยปืนหอกเหรอ ผมจะเอามาทำอะไรเนี่ย เอามาติดกันเรือหรือยังไง กระสุนก็ไม่มีนะครับ มันก็เหมือนนั้นปืนกลนะ เพียงแค่ว่าปืนหอกจะแรงกว่าเท่านั้นเลยครับ เท่านั้นเลย ปืนหอกจะยิงแรงกว่าปืนกลนะครับ แต่มันไม่รัวเท่าปืนกลแค่นั้นแหละ ของขายนะครับ สุดยอดไปเลย ผมชอบมากเลย ได้ของขายแต่ว่าไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ ก็แง่แล้วสิเจอมนุษย์ปูกับมนุษย์หมึกเนาะ เก้าอี้ก็เอาติดไว้ข้างๆนะครับ เอาไว้ให้แบบมันนั่งเอ้ยไม่คุ้มนะ ผมว่า ไปครับไปต่อ มาดูนะครับ บ้านสามเหลี่ยมตรงนี้ก็ดูน่าสนใจนะ แต่ว่าเจอแต่พวกแดชมือหลอกนะครับ ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรหรอกมั้ง ผมว่า ก็ไม่เท่าไหร่นะ มีแต่ของก็ไม่ได้ดีมากครับโอ้ย แต่ว่ามี ปืนลูกซองอีกกระบอกหนึ่งว่าแต่มันขายได้ไหมน่าสนใจนะครับ ผมเอาไปหมดเลยละกันนะ ทั้งศพศพก็เอาไปด้วยครับ น่าจะมีประโยชน์ในอนาคตละกันนะ เดินทางไปเลยนะครับผม โอเคครับ skip ครับ จะบอกอย่างหนึ่งนะครับ ตู้คอนเทนเนอร์มักจะมีของดีเสมอนะ ผมว่า น่ารำคาญจัง นัดเดียวจอดแต่กระสุนหมดพอดีว่ามีของดีจริง ๆ ด้วยครับ นี่แผ่นเหล็ก อันนี้เราถือโล่จราจรได้นะ โล่จราจรเราสามารถถือป้องกันได้นะครับ เอ้า ทำไมเจ้านี่ตายล่ะเนี่ย โอเคครับ เราได้ลวดหนามมาอีกแล้ว โล่จราจรก็ช่วยลด damage ข้างหน้าแค่นี้แหละครับ มันไม่ได้มีประโยชน์มากขนาดนั้น แต่ติดไว้เป็นกระจกหน้าต่างด้านข้างก็ไม่ได้แย่นะครับ ก็ไม่เลวเหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้มันกว้างแปลกๆนะ โอ้มีกระสุนด้วยนะครับ กระสุนอะไรก็ไม่รู้ จะว่าไปผมไม่ได้สนใจที่นี่มากหรอกครับ เพราะว่ามันคือตู้คอนเทนเนอร์แค่นี้เองเหรอ มนุษย์ปูก็ แป้ม แป้ม โอเคสองนัดตายนะครับ ชิกๆใส่กระสุนด้วย ใส่กระสุนด้วย โอ้โห มันโดนกับดักหมีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมสนองความต้องการให้มันนะ สงสารมันเหมือนกัน นี่ลวดหนามทิ่มนะครับ เราไม่ต้องใช้อาวุธอะไร เราใช้แค่ลวดหนาม เดี๋ยวผมขอ โอ้ย ตัวอะไรนี่ โอ้ย ฉลามเยอะจัง น่ารำคาญเนอะพวกแดชเมอร์หรอกพวกนี้ กระจายไปถึงตัวปลาหมึกนะครับ เอ้า ผมแค่จะอยากได้ลวดหนามมาตกแต่งเฉยๆครับ ไม่ได้ต้องการอะไรเลย แต่ดูก่อนครับว่าข้างบนมันมีอะไรไหมของเต็มหมดครับ โอ้ไม่ เสียงคำรามมันชัดเช่นนี้ ฟ้าเป็นสีแดงหมายถึงอะไรที่ไม่ดีแน่นอนครับ แดงแน่นะ คืนมนุษย์ฉลาม ถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเคครับ เร่งเดินทางกันเลยเผื่อเจออะไรอัปมงคลว้ายชุดเลยครับมนุษย์ฉลามติดลวดหนาม เว้ยเดี๋ยวจอดครับ จอดขอสักหน่อยก็ยังดีนะ เจ้าโง่เดินไปทำไมข้างบน อ๋อแล้วมันเหมือนมันจะโง่นะครับ ไม่ฉลาดเอาซะเลย เรียบร้อยครับ มนุษย์ฉลาม แล้วก็ ลากแล้วก็เชื่อมนะครับ เก็บไว้นี่แหละ โอเคครับ เดินไปต่อ แค่นี้แหละครับ พอแล้วพอแล้วแค่นี้แหละครับ และแล้วเราก็ได้มาถึงเมืองโดยสวัสดิภาพนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมผ่านอะไรมาเยอะแยะ เราก็มาขายของกันเลยนะครับ เกือบลืมไปเลย มันป้องกันได้นะครับ มันป้องกันหลังเรือเราได้นะ แบบกันฉลามขึ้นแบบเมื่อกี้เลยครับ นี่ครับ โอ้ มันเชื่อมไม่ได้นะ ถ้าเชื่อมกลางอากาศนี่ไม่น่าดีนะ นี่ครับแบบนี้เลย จะดีอะไรกันแล้วมาเชื่อมอะไรตรงนี้ ผมจะต้องเชื่อมกันข้างบนสิ เพื่อให้มันเดินขึ้นข้างบนแบบเมื่อกี้นะครับแหมทำซะผมตกใจเลยเมื่อกี้ แบบนี้เขาก็ขึ้นอยู่ดีไหม นั่นสิ มันต้องให้เป็นแนวตั้งสิ เออฮะไม่เป็นไรครับเชื่อมแบบนี้ก็ได้นะ แต่เมื่อไหร่จะเช้าผมก็ไม่รู้ เชื่อมไว้ด้านข้างดีกว่าครับถ้างั้น โอเคนะครับ แต่ว่าแมปนี้ทุกคนอาจจะคิดว่ามันอาจจะเป็น 40 กิโลเหมือนเดทเร็วก็ได้นะครับ ครึ่งทาง แต่ตอนนี้เรามาถึงครึ่งทางนะครับ ซึ่งก็คือ 30 กิโล ซึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แมปของแมปนี้เนาะ ซึ่งคนที่เคยเล่นแล้วก็น่าจะรู้แหละครับ แต่คนที่ยังไม่เคยเล่น หรือยังไม่เคยผ่านไปถึงแบบผมก็อาจจะไม่รู้ครับ เฮ้ย มันยากจังแค่แปะสังกะสีนี่ฮะ โอเค โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปนั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม และที่สำคัญนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม โอเคนะครับ ซึ่งครั้งนี้ผมก็ไว้ต่อคลิปถัดไปนะครับ ซึ่งเราก็จะไปให้ถึงระยะทาง 60 กิโลเมตรเลยนะครับ แล้วเราก็ต้องต่อสู้กับตัวอะไรสักอย่างแน่นอน โอเคนะครับ อยากให้ผมเล่นเกมไหนแมปไหน หรือแบบไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม เย้